สวัสดีค่ะ มาพบกับพลายมอสควาญหญิงนะคะตอนนี้ก็ได้เวลานะคะอาหารเย็นของน้องนะคะ เป็นต้นหญ้านะคะเป็นต้นหญ้าเลย เช้าเย็นน้องก็มีต้นหญ้าให้นะคะนี่เลยนะคะ วันนี้แม่ควานก็ไปธุระนะคะมาโยนหญ้าให้น้องค่ำนะคะวันนี้นะคะ ยังตกมันนะคะขมับของน้องนะคะ พยายามนะคะให้น้องกินเยอะๆนะคะน้องจะได้ขับน้ำมันออกให้เร็วที่สุดเลยนะคะ ยุงเยอะค่ะยุงเยอะมากๆเลย ตอนนี้ก็เข้าหน้าหนาวแล้วนะคะ ตอนเย็นก็ยุงเยอะเช่นเคยนะคะหนุ่มมอสน่าจะไม่ได้นอนเพราะว่า ส่วนหนึ่งก็น่าจะยุงเยอะนะคะเพราะว่าอยู่ ติดแหล่งน้ำนะคะ ตอนนี้ก็เป็นอาหารเย็นนะคะ ได้กินอ้วยกล้วยได้กินกล้วยนะคะวันนี้ได้กินกล้วยนะคะ จากแม่พระสายบุญนะคะที่ไลฟ์ผลไม้ออนไลน์นะคะ แล้วก็มีอ้อยนะคะคุณแม่ใจบุญนะคะ ให้อ้อยน้องนะคะห้ามัดนะคะหกมัดนะคะ ตอนนี้น้ำมันนะคะเริ่มจะขับออกอีกแล้วนะคะ น้ำมันน่าจะยังไม่หมดนะคะสำหรับเจ้าหนุ่มมอสนะคะ ก็พยายามนะคะพยายามอยากให้น้องกินเยอะๆนะคะ น้องจะได้ขับน้ำมันออกเร็วๆนะคะน้องจะได้ออกไปเดินนะคะ นี่เลยค่ะ มูลเยอะมากๆเลยนะคะเพราะว่าเรายังเก็บให้น้องไม่ได้นะคะ เห็นไหมคะ ตอนนี้ก็ เริ่มจะโวยวายแล้วนะคะ อาหารไม่เพียงพอนะคะเดี๋ยวแม่ควานนะคะ จะเอาอาหารให้น้องนะคะ ใจเย็นมอสใจเย็น มีเยอะค่ะนี่เลยนะคะ นี่ค่ะอาหารของน้องนะคะรถเข็นนะคะ หนึ่งรถเข็นนะคะ เช้ากับเย็นนะคะเราก็จะมีหญ้าให้น้องนะคะ เรายังไม่มีอ้อยให้น้องนะคะเพราะว่าแม่ควาน ไปไกลไม่ได้ค่ะอ้อยอยู่ประมาณสิบโลถึงสิบห้าโลเลยนะคะ ป่าอ้อยแถวๆบ้านก็ไม่มีนะคะเพราะว่าไม่มีใครปลูกอ้อยกันนะคะก็มีนู่นค่ะสิบโลยี่สิบโลเลยนะคะอ้อยนะคะ แม่ควานยังไม่มีรถพอที่จะ หาอ้อยให้กับน้องนะคะ ตอนนี้ก็ น้องก็กินหญ้าไปก่อนนะคะ วันนี้มีคุณแม่ใจบุญนะคะมอบอ้อยให้กับน้องนะคะเอาเอาเอา รถสายจะ ไหลไปหาเจ้าหนุ่มมด คลิปอาจจะสั่นๆนะคะเพราะว่าแม่ควาน กำลังเอาหญ้าให้น้องนะคะ สวัสดีโลเลยหนุ่มมอสของเรานะคะนี่ สวัสดีสวยๆลูกสวัสดีครับสวัสดีครับ เก่งมากเลย อ้าวอ้าย ได้อ้อยนะคะจากคุณแม่ใจบุญนะคะ น้ำมันวันนี้ออกเยอะอีกแล้วนะคะน้ำมันยังเหลือเยอะเลยหนุ่มมอสของเรานะคะ นี่ก็อากาศยามเย็นเลยนะคะตอนนี้ก็หกโมงแล้วนะคะ อาจจะมีสั่นนะคะ ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ แม่ควานก็ กำลังลงนะคะหัดไลฟ์ดูนะคะ บางทีก็ตั้งกล้องไม่ชัดมั่งบางทีก็เอียงนะคะบางทีก็ไม่เห็นตัวช้างเลยนะคะต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ฝึกใหม่นะคะเริ่มจากศูนย์เลยนะคะแม่ควาน มาเริ่มตอนอายุห้าสิบนะคะก็จำไม่ค่อยได้นะคะ ไม่เคยเล่นโทรศัพท์สัมผัสค่ะแม่ควาน เล่นแต่ฮีโร่นะคะจับขึ้นมากดโทรเลยค่ะแม่ควาน ยังไม่ค่อยคล่องนะคะ ลูกสอนให้ก็สอนตรงนู้นก็ไปตรงนี้ค่ะ เช้าขึ้นมาก็ลืมเลย ต้องมานอนคิดนั่งคิดกันอีกนานว่า เมื่อวานลูกบอกกดตรงนี้นะไปตรงนั้นนะ นี่เลยนะคะ ลมก็ยังคงแรงนะคะวันนี้ลมแรงทั้งวันเลย ลมแรงอย่างนี้นะยุงน่าจะไม่ค่อยเยอะนะคะตอนเย็นนะคะเพราะว่ามีลมนะคะยุงน่าจะไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่นะคะ ตกมานานเหลือเกินหนุ่มมอสปีนี้นะคะ ก็พยายามนะคะพยายามให้น้องกินเยอะๆนะคะน้องจะได้ฟื้นตัวนะคะ คงอีกเดือนสองเดือนนะคะกว่าน้องจะฟื้นตัวนะคะเพราะว่ากินเยอะมากๆเลยนะคะ กินเป็นตันนะคะช้าง เวลากินนะคะจะยาวกว่าเวลานอนนะคะเวลานอน นอนน้อยค่ะช้างแต่ละเชือก บางทีกลางวันก็มียืนหลับ กลางคืนก็นอนช่วงประมาณตีหนึ่งตีสองเลยค่ะช้าง แน่แน่แน่โอ้ยโยนโดนหัวแม่เด้อมอสเอ้ย โยนนะคะอยากได้หญ้าเยอะๆเอ๊ะ โดนหัวแม่น่ะนั่น เดี๋ยวแม่ควานไปเอาหญ้าให้น้องอีกนะคะอุ้ย เดี๋ยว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 หนุ่มมด หญ้าเยอะนะคะหญ้าเยอะนะคะเดี๋ยวแม่ควานจัดให้น้องนะคะ เรามีหญ้าให้น้องเยอะค่ะ ตอนนี้แม่ควานก็ไลฟ์นะคะ หาคะแนนเพื่อที่จะเปลี่ยนเป็นต้นสับปะรดนะคะหรือจะเป็นต้นอ้อยให้กับน้องนะคะสวัสดีลูกสวัสดีครับ อ่า ยิ่งได้อ้อยนะคะน้ำมันก็ยิ่งไหล เร็วนะคะเพราะว่าอ้อยจะหวานนะคะหวานกว่าต้นสับปะรดนะคะ ลำต้นนะคะโยนทิ้งเลยนะคะมอสกินแต่ยอดกับใบ นี่เลยนะคะความโลภของเจ้าหนุ่มมอสนะคะ จะหนีบหญ้าไว้ แล้วก็ค่อยๆกิน บรรยากาศยามเย็นนะคะหนุ่มมอสของเราก็ยืนอยู่เชือกเดียวเลยนะคะริมฝั่งสระนี่เลยนะคะ แต่ว่าทุกเชือกก็มีบ้านอยู่นะคะหนุ่มมอสของเรายังไม่มีบ้านอาศัยนะคะ ข้างบนก็อยู่ที่โล่งเหมือนกันค่ะ ต้นไม้ใหญ่ก็ไม่มีนะคะแต่บ้านแม่ควาน จะผูกไว้ไกลก็ไม่ได้นะคะเพราะว่า เผื่อโซ่ขาดกลางคืนนะคะ เราไม่เห็นน้องนะคะเราก็ต้องผูกไว้ใกล้ๆนะคะ นี่เลยนะคะ อย่าลืมนะคะกดแชร์กดไลค์นะคะกดติดตามกดเป็นกำลังใจให้กับแม่ควานด้วยนะคะ ผิดผิดถูกถูกก็ต้องขอโทษขออภัยนะคะ หนึ่งแชร์หนึ่งไลค์หนึ่งสะพานบุญเลยนะคะเอ ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะขอบพระคุณมากๆค่ะ